ครับ
ทีนี้อีกอันหนึ่งนะคะขออนุญาตกระโดดข้ามไปเพราะรู้รู้ว่าเรื่องนี้คุณสันติสุขชอบ
เรื่องอะไรฮะ
เนื่องจากว่าคุณสันติสุขเนี่ยติดตามมาโดยตลอดแล้วคุณสันติสุขมีความเชื่อว่าไม่ใช่ทองคำพี่ปองเชื่อผมเหอะมันอาจจะมีบางส่วน <laughs> แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดคือเราไม่ต้องพูดถึงองค์เล็กๆซึ่งหักปอกไปแล้วนะคะเป็นเรซินนะคะอันเนี้ย
ครับ
คือรูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อสดวัดปากน้ำซึ่งทางธรรมกายและธรรมมี่เนี่ยใช้รูปนี้พระองค์นี้หากินมาโดยตลอด
อ่า ครับ อันนี้พูดกันบอกไว้ก่อนเลยนะครับเราพูดด้วยความเคารพนะครับ
ใช่ค่ะ
ความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนบริจาคทองคำไปให้หล่อเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับประเด็นนี้ประเด็นก็คือเขาได้ทองจากท่านไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปใช้ครบถ้วนหรือเปล่านี่คือประเด็นที่เราจะพูด
ค่ะ เรื่องของเรื่องคือคุณบุญส่งนุชน้อมบุญค่ะเป็นนายช่างประจำกรมศิลปากร
ครับ
ให้สัมภาษณ์กับไทยตรีบูลน่ะนะคะเขาเป็นช่างหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อมงคลเทพมุนีหรือว่าหลวงพ่อสดที่วัดธรรมกายใช้โฆษณาชวนเชื่อว่าสร้างจากทองคำแท้น้ำหนักหนึ่งตัน
ครับ
เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าได้รับการติดต่อจากวัดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วคนมาติดต่อเป็นพระชื่อว่าหลวงพี่หมู
ครับ เจ็ดปีที่แล้วนี่ก็คือตอนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยปีสี่สองนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ให้สัมภาษณ์ปีสี่สองต้องลบจากปีสี่สองไปเจ็ดปี
ครับ น่าจะเป็นองค์แรกอ่ะ
องค์แรกที่บอกว่าเป็นทองคำหมดไงและองค์ภายหลังเนี่ยพูดไม่เต็มปากไงพูดไม่เต็มปากคือจะเล่าให้ฟังว่าหลวงพี่หมูกับศิษย์เก่าของวิทยาลัยช่างศิลป์คนหนึ่งซึ่งคุ้นเคยกันมาขอคำแนะนำเรื่องเทคนิคการหล่อแล้วแจ้งว่าจะหล่อทองคำทั้งหมด
อืม ครับ เออ
อาจารย์บุญส่งเนี่ยในปีสี่สองเนี่ยบอกว่าหล่อทองคำทั้งหมดมันสิ้นเปลือง
ครับ
ทองมันแพงปีสี่สองนะทองแพงและใช้จำนวนมากหลวงพี่หมูตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ของอาจารย์
ฮะ
หน้าที่ของอาจารย์คือหล่อแต่หน้าที่ทองเป็นหน้าที่อาตมาฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า เดี๋ยววัดจัดหามาให้
ก็นี่ไงไม่ใช่หน้าที่ของอาจารย์เรื่องทองไม่ใช่หน้าที่ของอาจารย์อาจารย์มีหน้าที่หล่อหลังจากตกลงกันสองสัปดาห์ต่อมาวัดเชิญอาจารย์กับทีมงานเนี่ยไปสองคนนะนะคะก็ซึ่งมีลูกน้องไปด้วยกันสองคนไปตัวเปล่าเพราะเห็นว่าทองคำจำนวนมากจึงไม่เอาของส่วนตัวติดอะไรไปเลยเพื่อไปถึงวัดมีช่างของวัดหลายคนมาช่วยกันช่างบางรายเป็นพระและผู้ปฏิบัติธรรมที่มีความรู้ทางจิตรกรรมช่างศิลป์และวิศวกรรมมาคุมการทำงานใกล้ชิดตลอดเวลาครั้งแรกอาจารย์บุญส่งเล่าว่าผมหล่อด้วยตะกั่วหนักสี่ร้อยกิโลกรัมเมื่อหล่อรูปเหมือนตะกั่วเสร็จก็กลับมาอีกครั้งเพื่อหล่อเป็นพระทองคำตะกั่วคือเป็นโมเป็นโมและกลับมาหล่อเป็นพระทองคำกำหนดใช้ทองคำสี่ร้อยกิโลกรัมทางวัดบอกว่ามีทองคำ
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนหกร้อยกิโลกรัมและเตรียมไว้ทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่ของวัดดูแลอย่างรัดกุมมีพนักงานรักษาความปลอดภัยคุมเข้มตลอดเวลา
ครับ อืม
คุณบุญส่งเล่าว่าหลังจากเบิกทองคำมาแล้วใช้วิธีหลอมทองจำนวนสิบเบ้าหลอมแต่ละเบ้าหลอมมีทองคำหกสิบกิโลกรัมใช้ทองไปเพียงเจ็ดเบ้าหรือประมาณ สี่ ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมก็เต็มองค์ส่วนทองที่เหลืออีกสามเบ้าทางวัดตอบว่าจะนำไปหล่อพระพุทธรูปในโอกาสต่อไปหลังจากเสร็จพิธีเททองหล่อพระในวันดังกล่าวอาจารย์บุญส่งไม่เคยไปที่วัดนี้อีกเลยแล้วก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าทางวัดประชาสัมพันธ์ว่าพระองค์ดังกล่าวมีน้ำหนักหนึ่งตันครั้งแรกได้ยินรู้สึกแปลกใจเพราะเท่าที่สอบถามญาติโยมที่ไปทำบุญหลายรายดูจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยสามารถบริจาคได้คนละหนึ่งกิโลสองกิโลอาจารย์บุญส่งบอกว่าผมไม่อยากโกหกผมไม่มีลับลมคมใน
อ๋อ ครับ เออ
ผมไม่มีผลประโยชน์ใดๆกับวัดเมื่อสื่อมวลชนต้องการข้อเท็จจริงก็มาเปิดเผยเนื่องจากการหล่อพระหลวงพ่อทองคำขนาดใหญ่ต้องบันทึกลงจดหมายเหตุของช่าง
โอ
ว่าสร้างเมื่อ้ไหร่ขั้นตอนอย่างไร
ครับ
การบันทึกลงจดหมายเหตุจะไปโกหกว่ามีน้ำหนักทองคำหนึ่งตันไม่ได้รูปหล่อนี้มีลักษณะที่กลวงหนาประมาณ สามจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตรเท่านั้นไม่ใช่ทองคำเต็มองค์
ครับ
หากเทให้เต็มองค์ต้องใช้ทองคำหนักสามตันซึ่งเป็นเรื่องไม่จำเป็น
อ๋อตกลงนั้นมีชื่อมีนาม แล้วก็มีรายละเอียดด้วยว่า
จ้ะ ฮะ
หนึ่งองค์เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นองค์องค์ปฐมเลยนะฮะที่อยู่ในวิหารมงคลเทพมุนี
ฮะ ฮะ ใช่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 
ใช้สิบเบ้าหลอม
ใช่ไม่ไม่หมดสิบ
หนึ่งเบ้าหลอมจำนวนหกสิบกิโลกรัม
ใช่
เพราะฉะนั้นใช้ไปเจ็ดเบ้า
เจ็ด
นะครับเตรียมทองไว้สิบ
ค่ะ ห้า
ใช้ไปเจ็ดเบ้า
เหลือสาม
ก็จะเป็นทองคำสี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัม
ใช่ใช่
เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองไง
ใช่
สี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัมแล้วที่เหลืออีกสามเบ้าล่ะที่เตรียมมาถามทางวัดบอกว่าก็จะเอาไปใช้ในโอกาสอื่นๆต่อไป
ต่อไปต่อไป
แต่เอามาโฆษณาว่าพระพุทธรูปเนี่ย ทองคำแท้หนึ่งตัน
หนึ่งตันมีกี่กิโล
หนึ่งพัน กิโลกรัม
เฮ้ย
แต่น้ำหนักเนี่ยที่บอกว่าหล่อจริงๆเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัม
อะไรที่เหลือพี่
ก็วัดครึ่งหนึ่งแล้วก็
กรรมการ เขาถึงเป็นที่มาไง